อ่าฮัลโหลครับผมสวัสดี วันนี้จะเคี่ยวขี้ผึ้งนะครับผม จากที่ เก็บไว้นะครับ รวมไว้หลายๆรังนะ ถึงจะเคี่ยวครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ถ้ารังเดียวสองสามรังสี่รังห้ารังเนี่ยมันไม่พอเคี่ยวนะครับ มันจะได้น้อยนะ คือต้องรวมไว้เป็นสิบสิบรังอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ถึงจะเคี่ยวได้สักหนหนึ่งนะครับผม มันถึงจะได้ได้น้ำได้เนื้อ อ่า เอาหม้อตั้งไฟนะครับผม แล้วก็น้ำเนี่ย เราก็ใส่น้ำไปสักแก้วหนึ่งครึ่งแก้วไอติมนะครับ พอตั้งปุ๊บก็เอาขี้ผึ้งใส่ลงไปนะครับผม อันนั้นมีน้ำผึ้งอยู่ก้นถุงนะครับผม มันเป็นถุงกาแฟนะ <laughs> เป็นถุงหิ้ว บางบางทีเนี่ยผมก็เอาไปชงกาแฟ แต่อันนี้ไม่เอาครับผมเพราะมันนานจัด
เออเด้อ
เธอโดนมิ้มต่อยเหรอ มิ้มที่มาดูดน้ำผึ้งนะครับ มันก็คาอยู่บ้างนะครับ มนุษย์ป้าโดนต่อยไปแล้วฮะ ที่ตายนะครับผม โอ้แสดงว่าเข้าไปดูดน้ำหวาน แล้วก็ออกไม่ได้เจ้าเธอ อืม เนี่ยครับ น้ำหวานที่ที่เหลือไว้ เวลามิ้ม ได้กลิ่นมันก็จะมาดูดนะครับ เป็นน้ำผึ้งเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหนึ่งหม้อเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ จะได้น้ำผึ้งเอ้ขี้ผึ้งถึงโลเปล่า
อืมอันนี้แต่เกสรเยอะไม่เอาเนาะ
เธอเอาขี้ผึ้งโอ้โหมันละลายหมดเลยเห็นไหม เนี่ยครับละลายจนสีเหลืองนะ
การปนเกสรทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไหนเกสร
เนี่ย
ค่อยๆบีออกมาขี้ผึ้งโอ้โห
เนี่ย
อะไรที่เป็นเกสรแมว ก็มิ้มนะครับ มันได้กลิ่นนะครับผม มาดูดน้ำหวานเต็มเลยนะฮะรวมทั้งรังที่ผมปลูกไว้ด้วยนะครับ เป็นน้ำหวานผึ้งหลวงเนี่ยครับผม นี่ก็รอให้มันเดือดนะครับผม แต่ถ้าน้องๆไม่ใส่น้ำเข้าไปเนี่ยก้นหม้อนะครับ มันจะไหม้นะครับ ทำให้ขี้ผึ้งน่ะออกดำไปเลยก็มีนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องใส่น้ำไปนะครับหนึ่งแก้วไอติมนะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ ตอนนี้มนุษย์ป้าเตรียมโต๊ะนะครับผม แก้วส่วนแก้วเราใช้เราจะใช้แก้วไอศครีมนะครับ แต่น้องๆต้องปรุงไปก่อนนะครับปรุงปรุงหมายความว่ายกหม้อออกจาก <laughs> ออกจากเตานะครับไม่งั้นมันจะร้อนพอเราตักเข้าไปใส่เยอะๆเนี่ยมันจะ ทำให้แก้วบี้ได้นะครับผม แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางรองปากแก้วนะครับ
ผ้ามันถี่จัดเลยไม่ค่อยจะไหล
การกรองก็ใช้ผ้าขาวบางที่เรากรองขี้ผึ้งนะครับ ให้กรองน้ำผึ้ง <laughs> เอามากรองนะครับ แต่กรองครั้งเดียวมันจะเสียเลยนะครับผมคือเราใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ก็ควรที่จะใช้ ผ้าเก่านะครับ ที่มันดำสักหน่อยนึงนะครับเราเอามากรอง ตัดสักหน่อยพอเสมอปากแก้วเนี่ยนะแล้วก็แบบมนุษย์บ้าทำนี่นะครับผม เราก็จะได้ขี้ที่กรองขี้ผึ้งนะครับ ทำไม่ยากนะครับผม แต่ที่สำคัญน้องๆต้องเก็บรวมไว้หลายๆลังนะครับ บางคนได้มาลังสองลังเคี่ยวบอกพี่พานผมไม่ได้นะขี้ผึ้งเลย มันไม่ได้ครับผมต้องต้องรวมไว้เยอะๆนะฮะ เนี่ยครับผมจะมีตะคีบ เอามาบีบ ก็เหมือนเราคั้นขี้คั้นน้ำผึ้งนะครับ ตอนมันร้อนมันจะออกง่ายหน่อยนึงนะครับ แต่พอเย็นเข้าไปเนี่ยมันจะเริ่ม เริ่มเกาะกันแข็งนะครับผม มันก็จะไม่นิ่มเหมือนตอนขี้ผึ้งที่เรา เอาไปตากแดดนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนส่วนเยอะมันก็จะแข็งนะครับ บางคนส่งไปให้ลูกค้าเขาบอกโอ๊ยทำไมมันแข็งมันไม่นิ่มนะครับ มันมีแต่เนื้อขี้ผึ้งทั้งนั้นเลยนะครับผม ไม่ปนมิ้มนะครับไม่ปนมิ้มแล้วก็ไม่ปนผึ้งโพรงนะครับ เป็นของผึ้งหลวงทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เฉพาะแค่เดือนสี่กับเดือนห้านะครับขี้ผึ้งเนี่ยนะครับ เดือนห้าเยอะกว่าเนาะเธอเนาะเดือนห้าเนี่ยจะเยอะกว่าเดือนสี่ไม่หน่อยนึงนะครับ
มันก็ตั้งไฟ
อ่ะทีนี้เราจะเอาไปตั้งกันใหม่อีกทีหนึ่ง เบื้องแรกในสี่แก้วใหญ่ๆนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ข้างก้นอีกเยอะนะครับผม
อืมเต็มยังไม่เต็มเลย
เต็มมาเถอะ
ไม่เต็ม จะใส่นี่เต็มก็เต็ม
ผมว่าเธอกะแก้วมาเกินว่ะ
กะเกินนะติก็มัน
แต่ก็ต้องเตรียมไว้นะครับผมแก้ว ขี้ผึ้งทั้งนั้นเลย
อืมเข้าไข่จะได้
ถ้ามันเย็นแล้วมันจะไม่ไม่ไม่กองไม่ออกนะครับตรงมือคุณนุปานะครับ เพราะฉะนั้น ต้องให้มันร้อนอยู่เสมอ แต่ถ้าร้อนจัดแก้วก็บี้นะครับผมต้องปรุงออกมา แล้วก็มานั่งตักแบบนี้แต่ถ้าเราตั้งที่ที่เตานู่นน่ะนะครับ แก้วมีสิทธิ์บี้นะครับผมเพราะมันร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ
เธอเอาไปตั้งเลย
ช้อนอะไรหน่อย
อืมเอาเอาออกไปก่อน
เอ้ยจุ่มไปแล้ว
เอาไว้ตัก ตัวไอ้นั่นไงตัวมิม
ก็ยังไม่ทันไรนะครับเริ่ม เริ่มแห้งนะครับผมไอ้สี่แก้วนั่นนะ แต่ยังไม่แห้งสุดๆนะครับผมก็รอเวลาสักสองสามชั่วโมงประมาณนั้น กว่าจะแห้งหมดข้างในนะครับ มันจะเริ่มแห้งตั้งแต่ข้างนอกไปก่อนนะครับผม มานี่เดี๋ยวผมตะแคงให้
เออ อืมได้มาไหน
มี นั่นน่ะเทียบ อ่ะสรุปได้หกแก้วนะครับผมไม่เต็มแก้วที่หกนะพยายามแล้วนะครับผมตะแคงหม้อแล้วนะครับ ก็ประมาณกิโลนะเธอ สองโลกว่าเนาะประมาณสองโลกว่านะครับหม้อเบ้อเร่อเลยนะฮะ แล้วหลายลังมากนะครับผมก็ได้สองกิโลกว่านะครับ คือต้องรวมไว้เยอะๆนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูมนุษย์ป้าวิธีทำความสะอาดหม้อที่เราเอามาเคี่ยว กับอุปกรณ์ที่เรามาเคี่ยวนะครับว่าทำยังไงจะทำให้ขี้ผึ้งออกนะฮะ เมื่อกี้นะครับมนุษย์ป้าเอา ทัพพีใช่ป่ะเธอ ทัพพีนะครับผมมามาลนเนี่ยนะครับลนไฟแล้วก็เอาผ้า ผ้าคีริ้วที่เราไม่ใช้นะครับมาเช็ด เนี่ยครับผมเช็ดเอาขี้ผึ้งออกนะครับอันนี้คือขี้ผึ้ง ยังอ่อนเปียกอยู่เลยนะฮะอันนี้ เนี่ยครับผม หนึ่งต้องเอาไปลนนะครับผมไปลนให้มันร้อนแล้วก็เอาผ้าเช็ด นะครับเช็ดออกให้หมดเลยนะครับผมทีเนี้ยมันก็จะเอี่ยมสะอาดเหมือนเดิม นะครับแต่ถ้าเอาไปล้างน้ำเย็นมันล้างยังไงก็ไม่ออกเช็ดยังไงก็ไม่ออกนะครับผมคือต้องหาผ้าใช้แล้วต้องทิ้งนะครับผ้านี้เราก็ทิ้งนะ ส่วนหม้อก็เหมือนกันนะครับเอามาตั้งลนให้เกิดความร้อน แล้วก็เอาผ้านะเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องทำความสะอาดเพราะมันเป็นคราบขี้ผึ้งอยู่นะครับผม นะครับพอร้อนปุ๊บ ก็เอาผ้าที่เราไม่ใช้แล้วนะฮะ เตรียมเช็ดครับผมทำความสะอาดซึ้งนะฮะอันนี้เป็นหม้อตึก หม้อซึ้งในที่นึ่งขนมนะครับผม เนี่ยครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับสาธิตการเคี่ยวขี้ผึ้ง แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องทำแล้วก็เก็บไว้อีกใช้ใช้งานนะ แล้วก็ไปใช้อย่างอื่นได้อีกนะครับ